ราสมุส ฮอยลุนเป็นกองหน้าที่แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกจริงหรือ ผมไมค์ FootballStats จะพาทุกคนมาหาคำตอบจากสถิติกัน โดยผมจะวิเคราะห์ 3 เรื่อง 1. สถิติพื้นฐาน 2. การหาช่อง และ 3. ความคม ถ้าพูดถึงสถิติพื้นฐานของกองหน้า อย่างจำนวนนัดฮอยลุนนะครับลงเล่นไปทั้งหมด 22 นัด รวมกันทั้งหมดเป็น 1,335 นาที ยิงไปทั้งหมด 2 ลูกและ 0 แอสซิสต์ซึ่งการมีส่วนร่วมกับประตูนะครับถ้าคิดเป็นต่อ 90 นาทีเนี่ยฮอยลุนมีค่าน้อยที่สุดในลีกถ้าเทียบกับกองหน้าด้วยกัน ฉะนั้นหัวข้อแรกเอาไปเลย 0 เต็ม 5 หัวข้อที่ 2 การหาช่อง ผมจะดูอยู่ 2 ส่วนนะครับ นั่นคือจำนวนการยิงและ 2 คือค่า XG หรือโอกาสการเป็นประตูที่ทำได้ ซึ่งโอกาสการยิงนะครับต่อ 90 นาทีเนี่ยฮอยลุนมีโอกาสการยิงเฉลี่ย 1.08 ครั้งต่อเกม ซึ่งค่าเฉลี่ยของกองหน้าทุกคนในลีก ทั้งตัวจริงตัวสำรอง ทีมเล็กหรือว่าทีมใหญ่ มีโอกาสการยิงอยู่ที่ 2.55 ครั้ง และใช่ครับฮอยลุนเป็นกองหน้าที่มีโอกาสการยิงน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกหรือจริงๆแล้วก็ใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปเลยด้วยซ้ำส่วนค่า XG ต่อเกม ถ้าเราไม่นับรวมจุดโทษนะครับฮอยลุนก็ได้ไป 0.17 หรือมีโอกาสแค่ 17%ที่จะยิงได้ 1 ลูก สถิตินี้ก็น้อยสุดในลีกเช่นเดียวกัน แม้แต่เซิร์กซี่ที่อยู่ทีมเดียวกันก็ยังมีโอกาสการยิง และมีค่า XG มากกว่า และเพื่อให้เห็นภาพนะครับทุกคนสามารถดูเทียบกับกองหน้าคนอื่นในทีม Big Six ได้จากรูปนี้เลย ฉะนั้นหัวข้อการหาช่องผมให้ไปเลย 0 เต็ม 5 คะแนน 3. ความคม โดยความคมนะครับผมจะพิจารณาจากจำนวนประตูลบกับค่า XG ถ้าเป็นบวกเยอะก็หมายความว่ายิงประตูได้มากเกินจากโอกาสที่ควร ถ้าปีก่อนนะครับสถิตินี้ของฮอยลุนถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่าดีกว่า 79%ของกองหน้าทั้งหมดในลีก แต่ปีนี้นะครับเขาดีกว่าเพียงแค่ 38%ของกองหน้าทั้งหมด หรือมีอีก 62%ของกองหน้าที่ยิงคมกว่า หัวข้อนี้ผมให้ไป 2 เต็ม 5 ฉะนั้นนะครับทั้งหมดฮอยลุนได้คะแนนรวมไปที่ 2 เต็ม 15 คะแนน จากคำถามที่ผมเกริ่นไปราสมุสฮอยลุนเป็นกองหน้าที่แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกจริงหรือไม่ ถ้าณปัจจุบันผมอาจจะตอบว่าใช่ ทุกคนเห็นด้วยกับการตัดเกรดของผมหรือไม่ มีนักเตะคนไหนที่อยากให้ผมตัดเกรดอีกคอมเมนต์มาครับ